เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออจริงหรือ จริงสิ ที่สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ เธอดูเนื้อก่อนฉันจะได้ภูมิใจที่มาเป็นวิทยากรและคุณพา ฉันก็ดีใจกับหมอยุทธนากับหมออากาศกับทุกท่านขาวพอเข้ามาฉันมาเจอก็มีความสุขแต่เธอ ดูดีๆเพราะเธอเป็นพยาบาลเธอต้องมีองค์ความรู้ใช่ไหม พอฉันบอกว่างั้นพี่ไปเธอบอกว่าไปเลยไปเลย มันไม่เหมาะสม อันนี้เธอด้วยนะเธอเป็นกรรมการฉันได้ยินเสียงพวกเธอด้วยนะ เธอแทนที่จะปกป้องฉันเธอก็ไปกับเขาด้วยฉันไม่ไป ทุกคนเชิดตัวขึ้นอาจารย์หมอก็ต้องเชิดด้วยเชิดด้วยอาจารย์อากาศเชิดด้วยเลยใจมาก่อนใจมาก่อนใจเป็นประธานคนเรามันต้องเปิดใจปิดใจคือไม่อยากคุยไม่อยากเจอมาสากลต้องเปิดใจอยากคุยอยากเจอเพราะรักเพราะผูกพันไม่เจอกันนานโอเคไหม นั่นแหละเดี๋ยวหลังจากจากจากตอนกลับมาจากเบรกนะฉันจะให้เธอมุทิตาจิต มีสอง step step แรกไปเบรกกาแฟก่อนพี่ตุ๋ยตอนตอนก่อนเธอจะบรรยายฉันขอนิดนึงได้ไหม ไปเบรกแล้วกลับมาอีกสักประมาณแค่ห้านาที
ผมมีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์ดิเพราะเธอโทรไปเธอจอดขอฉันแล้วนะอาทุกคนเชิดตัวขึ้นฉันขอปรับฐานใจก่อนปรับฐานใจก่อนปรับฐานใจให้เชิดตัวขึ้นไม่ใช่ให้ยืนคือ อาจารย์บอกดูดิหน้าตีไม่รู้สิทธิ์เธอ ฉันบอกให้เชิดตัวขึ้นหมายความว่าผึ่งผายอกผายแล้วผึ่งฮึบฮึบถูกไหมคนเราปล่อยหลังงอเป็นกุ้งเงี้ยเดี๋ยวกันหมอนรองกระดูกก็มีปัญหาฝืนตัวไว้เชิดตัวฮึบฮึบนั่งก็สง่างามนั่งขึ้นเก้าอี้เชิดตัวว้าวดูดีจริงๆสมเป็นพยาบาลสมเป็นคุณหมอสมเป็นบุคลากรทางการแพทย์เขาพูดอะไรเราต้องเชื่อเชิดยิ้มอย่ามีทุกข์ทรมานเพราะคนไข้ทุกข์ทรมานอยู่แล้วเราต้องไปเพิ่มไปสร้างความสุขให้กับเขาเชิดตัวขึ้นสะบัดมือสะบัดมือใจมาก่อนจับหัวใจจับให้เจอ อ้าวจับผิดค่ะพยาบาลค่ะ สงสัยเกษียณมานานจับหัวใจผิดและมีพยาบาลบางคนหน้าชิดๆอุ้ยหัวใจกูมีเต้นจับผิดค่ะพี่ค่ะ พี่สลับใหม่มือขวาจับมือซ้ายค่ะบีบทีนี้หลายคนอายุเยอะ ใจมันไหลใจมันอ่อนแอเธอเค้นขึ้นมานิดนึงบีบขึ้นมาหน่อยจับบีบไว้ได้ไว้ได้จับบีบใครไม่บีบไม่ได้จับบีบบีบบีบใจต้องมาก่อนเจออะไรคะ อ้อย มันจะไปกันไงต่อล่ะถ้าเธอเริ่มด้วยความลามกจกเปรตอย่างนี้ พยาบาลอาจารย์ต่อถามพยาบาลว่าจับหัวใจเจออะไรเธอตอบนมนม แล้วจะให้ฉันจะพูดกับเธอยังไง เธอต้องมีความรู้ ท่านที่อายอาจารย์ยุทธนาอายอาจารย์อากาศมาจับดูก่อนไม่ใช่นมมันเป็นฟองน้ำก่อนเธอใส่มันเยอะเธออย่ามาขี้โม้ ฉันไม่จะพูดหรอกเฮ้ย ฉันกับอาจารย์อากาศจับปุ๊บเจอปั๊บของเธอซ่อนเร้นอยู่จับหัวใจเบรกเป็นหมอเป็นพยาบาลต้องมีความสุขห้ามทุกข์ทรมานอย่าฝืนใจมารักษา